นี่คือหน้าตาของน้ำมันมะกอกนะคะ มีหลากหลายชนิด ให้เลือกชนิดใช้แบบทอดอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ Pameaw แจกอาชีพคิดไม่ออกให้บอก Pameaw นะคะ ตอนนี้มีกระแสดังมากๆเลยนะคะ ไก่ทอดน้ำปลาค่ะ น้ำมันมะกอกทอดปีกไก่แพงนะคะ วันนี้ Pameaw ก็เลยจะมาทำปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะ Pameaw จะใช้2อย่างเลยนะคะ ทั้งน้ำมันพืชธรรมดาและก็น้ำมันมะกอกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่า ปีกไก่ทอดน้ำมันมะกอกนะคะ เมื่อทอดเสร็จแล้วคิดทั้งค่าน้ำมันและก็ค่าปีกไก่นะคะ ว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะคิดให้ทั้งน้ำมันพืชธรรมดาและก็น้ำมันมะกอกด้วยค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปเตรียมไก่หมักไก่กับ Pameaw กันเลยค่ะ นี่คือปีกไก่สำหรับที่ Pameaw ใช้ในวันนี้นะคะ น้ำหนัก1กิโล1ขีดค่ะ แต่ Pameaw จะตัดใช้แต่ปีกส่วนกลางของมันนะคะ ใช้ตรงส่วนนี้นะคะที่มีกระดูก2ชิ้นแล้วเราก็ผ่าตรงกลางอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนการผ่าตรงนี้ระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวจะมีดบาดนิ้วได้นะคะ นำปีกไก่ที่ผ่าเสร็จแล้วไปล้างทำความสะอาดค่ะ ล้างเลือดที่อยู่ในกระดูกนะคะ ออกให้หมดเลยค่ะ วางไว้ในกระชอนให้สะเด็ดน้ำนะคะ ไปดูขั้นตอนการหมักกันเลยนะคะ เราก็จะใช้แค่น้ำปลาค่ะ น้ำปลา Pameaw ใช้1ช้อนครึ่งค่ะ ใช้น้ำปลาแท้นะคะ ตามด้วยผงชูรสแค่1หยิบนิ้วนะคะ สำหรับน้ำปลาใช้ช้อนแบบนี้ตวงนะคะ ตามต่อด้วยแป้งทอดกรอบอีก2ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ นำหม้อมาตั้งไฟนะคะ แยกประเภทน้ำมันพืชและก็น้ำมันมะกอก2หม้อเลยค่ะ Pameaw ทอดพร้อมกันนะคะ ไฟใช้ทอดเป็นไฟกลางนะคะ แต่ที่บ้าน Pameaw มันเป็นไฟฟ้า มันจะร้อนช้ากว่าไฟที่ใช้ด้วยแก๊สนะคะ ส่วนน้ำมันมะกอกเราจะเทสโดยใช้ไม้นะคะ ลงไปแบบนี้พอเริ่มขึ้นพองอากาศมันก็ร้อนแล้วค่ะ เอาเนื้อปีกไก่ไปทอดได้เลยค่ะ เมื่อไก่เหลืองกรอบเป็นสีน้ำตาลทองแบบนี้นะคะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ พักสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ ปีกไก่ทอดสุกพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งที่ทอดด้วยน้ำมันพืชและปีกไก่ทอดด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปจัดจานกันได้เลยนะคะ หรือใครจะทำขายใส่เป็นกล่องในอาหารกล่องก็ได้ค่ะ แต่สำหรับวันนี้ Pameaw ไม่ได้จัดใส่กล่องนะคะ Pameaw จัดใส่จานพร้อมทานเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้สำหรับปีกไก่ทอดน้ำมันมะกอกของ Pameaw ลองเอาไปฝึกทำกันดูนะคะทำได้ง่ายๆ จะทำกินหรือทำขายง่ายๆทำได้ทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ Pameaw ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของ Pameaw ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ